น้องสาวงามท่านแรกที่จะเชิญขึ้นบนเวที
ขอต้อนรับหมายเลขหนึ่ง
หมายเลข 1นะครับหมายเลข1ได้แก่น้องพนิดา โคตนิตนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดครับน้องแนนครับขอเสียงเพลงประกอบด้วยครับ
นี่คือน้องแนนหมายเลขหนึ่ง
ครับเสียงเพลงประกอบด้วยครับ
เป็นสาวสวยซึ่งขณะนี้ทุกท่านจะเห็น
นี่นะฮะ ผมบอกแล้วแทบจะไม่ได้เอาไส้เอาพุงมาเลยนะฮะเซ็กซี่มากๆ ครับนี่คือหมายเลข1นะครับที่เข้ามาในวันนี้ครับ ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเชิญน้องสกุลรัตน์นะครับชัยศิลป์นะครับ โฮมฟอเวอร์ส่งเข้าประกวดครับนะครับแต่น้องเขาดูน่ารักมากเลยนะครับและลำดับที่3ตามมาติดๆนะครับน้องสุภากิจนะครับกิติสุภารัตน์นะครับโรงน้ำแข็งขับปลายส่งเข้าประกวดนะครับน้องเลนนะครับน้องเลนนะฮะ
สาวงามน้องเลน
นี่นะครับ ดูกันจะไปนะครับลำดับต่อไปน้องหนึ่งนภานะครับพุทธินนะครับ มายวีส่งเข้าประกวดนะครับน้องนินจานะครับสำหรับหมายเลข4นะครับ
หมายเลขสี่ซึ่งปรากฏชมในขณะนี้คือน้องนินจา
แหมวันนี้น้องนินจาเอาปืนมาด้วยนะครับ5นะครับหมายเลข5นะครับน้องพรสวรรค์นะครับจารุพันธ์นะครับร้านครูอาร์ตส่งเข้าประกวดครับน้องป๊อป ครับ นะฮะหมายเลข6นะหมายเลข6นะครับ น้องลุ่งทิวานะครับโคกทับทิมนะครับจาก8สตูดิโอนะครับน้องกวางนะครับส่งนะ น้องแพนด้านะครับคนนี้หมายเลข7น้องแพนด้านะครับน่ารักเหมือนแพนด้าไหมครับหมายเลข8ครับหมายเลข8ตามมาติดๆนะครับน้องกีรติกานะครับสว่างแจ้งนะครับผู้การกบนะครับและ นะร้านวิโรจน์เหินฟ้านะครับน้องสายเอี้ยมนะครับนะก็นี่นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับลำดับต่อไปเป็นน้องหมายเลข9นะครับน้องลุ่งทิวาศรีสุวรรณนะครับมายวีส่งเข้าประกวดคนนี้นะครับก็
9ท่านผู้นั้นได้ยนต์ของสาวงาม
น่ารักไม่แพ้กันทีเดียวเลยแต่ละท่านแต่ละคนนะครับลำดับต่อไปหมายเลข10นะครับน้องกิตติยานะครับจีวสังนะครับเรดี้ฟาร์มพิษณุโลกส่งเข้าประกวดชื่อเล่นเขาน้องกุ๊กครับน้องกรุ๊กนั่นได้เลยนะครับเพราะกรรมการจะเริ่มพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับหมายเลขที่11นะครับน้องสุปางฝันนิมิตนะครับร้านครูอาร์ตส่งเข้าประกวดน้องส้ม รู้สึกร้านครูอาร์ตเสียงจะดังไปหน่อยหรือเปล่าครับแหมกองเชียร์เหนียวแน่นนะฮะ
ยินดีค่ะกองเชียร์ช่วยกันส่งเสียงค่ะ
หน้าใสๆกันทั้งกองเชียร์ทั้งคนแข่งเลยนะครับหมายเลขที่12นะครับวิจิตรานะครับแสงทองนะครับคุณโอส่งเข้าประกวดชื่อเล่นน้องมิ้นนะคนนี้น้องมิ้นนะโอ้หุ่นเซ็กซี่น่าดูเลยนะครับ
ประทับใจสาวงามท่านใดสามารถมอบดอกกุหลาบได้ในช่วงขณะนี้ค่ะ
หมายเลข13นะครับน้องอัชราสอนสกุลนะครับร้านครูอาร์ตส่งเข้าประกวดฮะโอ้นะครับมาดูกันต่อหมายเลข14นะครับ ธันวิภาสิงแก้วนะครับวพนะครับว่าที่สจเขต1พิษณุโลกคุณเกษมสันมีทิพย์ส่งเข้าประกวดนะคนนี้น้องกวางครับขอเสียงเชียร์นะเสียงเชียร์ นะ ลำดับต่อไปนะครับหมายเลข15นะครับน้องกิตเกษมธนสังนะครับอมรินทร์ลากูลนะครับ and anchor organize นะฮะ organizer ส่งเข้าประกวดนะครับคนนี้นะครับ และหมายเลขที่16นะครับเอาความสวยตามกันมาติดๆเลยอย่าลืมนะครับดอกไม้ให้รางวัลกันนะครับน้องเมย์นะครับ
ติดตามต่อไปเพราะว่าน้องท่านใดจะได้รับดอกไม้จากท่านผู้มีเกียรติเป็นคนแรกขอเชิญมอบได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ใครเป็นกองเชียร์ใครก็มอบกันได้เลยนะนี่นำไปแล้วนะคนนี้ได้ไปแล้วนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
หมายเลข17นะครับน้องรุจิลานะครับบรรเทาใจนะครับอาร์ตบาวส่งเข้าประกวดนะครับคนนี้นะครับ โอ้โหนะครับรู้สึกผมตื่นเต้นกับบรรยากาศเหลือเกินนะครับและหมายเลข18นะครับมาแล้วนะครับน้องสโลชาทองมนนะครับและตามกันต่อมาที่หมายเลข19นะครับน้องอรพันธ์นะครับอยู่พุกนะครับ ไทยแดนซ์สตูดิโอนะส่งเข้าประกวดนะครับน้องกีตาร์นะครับ และลำดับต่อไปหมายเลขที่20นะครับน้องประภัสสรนะฮะชะอุ่มนะครับ ลุงจอยบ้านคลองส่งเข้าประกวดนะครับน้องส้มนะครับน้องส้มนะครับและลำดับที่21นะครับน้องวรางคณานะครับ วุฒยากรนะครับคุณโอนะครับส่งเข้าประกวดนะคนนี้น้องพลอยนะครับและลำดับที่22นะครับน้องนพรัตน์เดชงูนะครับโรงเรียนเทคนิคพาณิชยการส่งเข้าประกวดนะครับน้องมิวนะฮะคนนี้นะครับตอนนี้นะดอกไม้ก็มาให้กำลังใจกันนะครับอยากให้ใครได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็รับดอกไม้กันนะมอบดอกไม้กันเยอะๆนะครับลำดับต่อไปหมายเลขที่23นะครับ น้องโยสิตานะครับเรือนคำนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับน้องยะหยานะครับ และหมายเลขที่24โอ้โหเวทีของเรานะฮะเริ่มจะแคบไปถนัดนะครับด้วยสาวสวยสาวงามนะครับลำดับที่24น้องปนัดดาเมฆดีนะครับ ร้านเฮย่านะครับส่งเข้าประกวดนะครับน้องแพรวนะ หมายเลขที่25นะครับน้องพรสิริแสงปานนะครับร้านเฮย่าส่งเข้าประกวดนะครับน้องอุ้ยอายนะครับ
ประทับใน้องท่านใดมอบดอกกุหลาบได้ในช่วงขณะนี้เลยค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขที่26นะครับ หมายเลขที่26นะครับ น้องสนิสานะครับยงท้วมนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับน้องแต้วนะครับ และลำดับต่อไปหมายเลขที่27นะครับน้องชุติมานะครับด้วงฮิรันนะครับร้านคอลเลกชันนะครับส่งเข้าประกวดลำดับต่อไปหมายเลขที่28นะครับ น้องนิชลีนะครับเจิมรอดนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาส่งเข้าประกวดนะครับน้องเอ็มนะครับคนนี้ นะครับ ลำดับต่อไปหมายเลขที่29นะครับ29น้องจุลัยรัตน์คำสุวรรณนะครับแพรหน้าน้ำแพรน้ำน่านนะครับส่งเข้าประกวดน้องปาล์มนะครับ และหมายเลขที่30นะครับน้องนลิศลานะครับสุนวงศ์นะครับ น้องเปานะครับนะคนนี้นะฮะและ หมายเลขที่31นะครับ น้องฉัตรวลีนะครับ เป็นเงินนะครับโฮมแกนส่งเข้าประกวดนะครับ และหมายเลขที่32นะครับ น้อง พัชรีวันนะครับหงสามนะครับหมู่บ้านนิธิติวันนะครับส่งเข้าประกวดนะน้องนายนะฮะ และหมายเลขที่33โอ้โหแน่นขนาดเลยนะครับน้องนะ มันธลิกานะครับอุดมสุขนะครับราชเทวีคลินิกนะฮะส่งเข้าประกวดนะครับน้องจิ๊บนะฮะน้องจิ๊บนะครับลำดับต่อไปหมายเลขที่34นะฮะ34น้องวนพรปัดมานนะครับราชเทวีคลินิกนะครับสาขาเซ็นทรัลนะครับส่งเข้าประกวดนะครับน้องเพื่อนนะครับ และหมายเลขสุดท้ายในค่ำคืนนี้หมายเลขที่35นะครับน้องชมนวันเพชรยังนะครับ มายวีนะครับส่งเข้าประกวดนะครับน้องครีมนะฮะนี่ก็คือโฉมหน้าสาวงามนะครับที่ขึ้นมาประชันกันบนเวที
ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้มอบตำแหน่งขวัญใจมหาชนค่ะ
32เชิญเลยครับน้องนายนะน้องนายนะครับ หมู่บ้านนะครับนิติวันนี่มีธนูมาด้วยนะเพื่อนอยากให้กำลังใจใกล้ๆส่งเข้าประกวดน้องเอ็มครับเชิญน้องเอ็มนะฮะออกมาแดนซ์นะส่งเข้าประกวดน้องลิชจีครับน้องลิชจี
ความงามของหมายเลข 27 ค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลขที่26หมายเลขที่แสงปานนะครับร้านเฮย่า24นะครับน้องแพรวนะครับเฮย่าแดนนะส่งเข้าประกวดเช่นเดียวกัน ติดตามต่อเลยนะครับ เจ๊หยานะครับจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับส่งเข้าประกวดต่อไปหมายเลขที่ 21นะครับ
ดอกไม้วันเกิดค่ะ
นะน้องพลอยนะครับคุณโอส่งเข้าประกวดนะน้อง ลุงจอยบ้านกองส่งเข้าประกวดนะครับน้องส้มโอนะครับ ต่อไปหมายเลข19นะครับน้องกีตาร์นะครับไทยแดนซ์สตูดิโอส่งเข้าประกวดแน่นะ มาจากไทยแดนซ์ก็ต้องแดนซ์เก่งอย่างนี้นะครับหมายเลข18นะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านเตรียมดอกไม้นะคะอีกสักครู่น้องทุกคนจะขึ้นสู่เวทีค่ะ
ต่อไปหมายเลขที่ 17 นะครับน้องรุจิลาบรรเทาใจนะครับ อาร์ตเบา ลำดับต่อไปน้องเสาวลักษณ์นะครับเราเจริญพาณิชย์นะครับโตส่งเข้าประกวดครับ ลำดับต่อไปหมายเลขที่15นะครับน้องกิตเกษมชไนเซอร์นะครับส่งเข้าประกวดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ว่าที่สจเขต9พิษณุโลกนะครับคุณเกษมสันต์มีทิพย์ส่งเข้าประกวดน้องกวางนะอันนี้น้องกวางเขานะครับต่อไปหมายเลข13นะครับ13นะครับน้องอันอันนะ ครู นะครับครูอาร์ตส่งเข้าประกวดนะน้องอันอันนะครับคุณโอส่งเข้าประกวดครับ แหมละลานตาเลยนะฮะวันนี้ ลำดับต่อไปน้องส้มโอเอ้ยน้องส้มนะน้องส้มนะร้านครูอาร์ตส่งเข้าประกวดเช่นเดียวกันนะครับ ที่ฟาร์มพิษณุโลกส่งเข้าประกวดครับ ลำดับมายวีนะครับส่งเข้าประกวดครับ
ท่านที่กรรมการซื้อดอกไม้เตรียมไว้
ลำดับต่อไปหมายเลข8นะครับ นะผู้การกบแล้วก็วิโรจน์เหินฟ้านะครับน้องสายเอียงนะคนนี้นะครับผู้การกบวิโรจน์เหินฟ้าน้องเพนด้านะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรส่งเข้าประกวดครับ ลำดับต่อไปครับน้องกวางนะครับเอสตูดิโอส่งเข้าประกวดนะครับน้องกวางนะนี่หมายเลข5นะครับน้องป๊อกนะครูอาร์ตนะน้องป๊อกนะครูอาร์ต นะแล้วก็หมายเลข6นี่น้องรุ่งทิวานะครับหรือน้องกวางนะครับ ลำดับต่อไปหมายเลข4นะ และหมายเลข2นะโคฟอเวอร์นะครับส่งเข้าประกวดครับน้องมดแดงนะครับและตามต่อเลยที่ด้วยหมายเลข1หมายเลขสุดท้ายนะครับก็คือน้องแนนนะฮะน้อง
ท่านที่เคารพค่ะท่านคณะกรรมการ กำลังพิจารณาความงามของ คาวเกิร์ลทุกคน
นะ cowgirl นะว่าใครจะรางวัลละ 1,000 บาท
ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติยนชมน้องด้านล่างให้จุใจค่ะ
นะครับ ใช่นะ
อีกสักครู่น้องทั้ง3 15 คาวเกิร์ลเธอก็จะขึ้นสู่เวที
ตอนนี้กรรมการจะได้ส่งซิกให้กับทีมงานและกองเชียร์เขาหน่อยนะครับ
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้เตรียมดอกไม้เพื่อมอบให้กับน้องๆค่ะถือว่า ถือว่าในขณะนี้ทุกท่านได้ยนต์โฉม cowgirl ทั้ง30
นะครับกรรมการจะคัดเลือกเหลือ10ท่านนะฮะ10ท่านนะครับ
และบนเวทีสุภาพบุรุษหนุ่มได้ช่วยขยายเวทีให้ก็เป็นกรรมการ ตัดสินขวัญใจมหาชนค่ะ ในช่วงขณะนี้ ประทับใจ cowgirl ท่านใด
ครับ ครับ
เตรียมดอกไม้ไว้ได้เลยค่ะ
แหมดูกรรมการเก็บรายละเอียดจริงนะครับท่านปรีชานะครับดูอย่างเดียวไม่พอท่านถ่ายรูปไว้ทุกคนด้วยนะฮะท่านก็นะครับวันนี้ต้องตัดสินให้เสร็จนะครับท่านไม่ใช่กลับไปแล้วมาตัดสินเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ
ละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ
ครับก็เชิญดูใกล้ๆนะกองเชียร์อยากจะมอบนะดอกไม้ให้กับใครสีครับ
คะแนนจากคณะกรรมการใกล้เคียงกันมาก 6-7 cowgirl ค่ะ
ครับเมื่อกี้ผมทราบมาว่าเบอร์ 14 นะครับว่าที่นะสจเขต 9 นะที่ให้นะรู้สึกว่าคะแนนกลุ่มนี้จะมาแรงนะครับ
โอ้โหต้อง
ครับ นะแล้วก็หมายเลข 10 หมายเลข 29 แล้วก็หมายเลข 2 ด้วยนะครับ
ใน cowgirl ทุกคนได้เดินให้ท่านกรรมการ สัมผัสด้วยสายตาอย่างใกล้ชิดค่ะ
ใช่ครับต้องดูนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องรูปพรรณสันฐานกิริยาท่าทางการแสดงออก
คนจะได้รับ 75 คะแนน
ที่ ให้เดินลงไปข้างล่างเพราะว่ามันมีตำแหน่งนะครับแต่งกายนะครับสไตล์ cowgirl ซึ่งนะครับพี่ๆคาวบอยหรือ cowgirl อินเดียนของเราเนี่ยจะคอยให้รางวัลตัดสิน ครับตอนนี้ครบหมดแล้วนะครับครบหมดแล้วเราก็จะ